สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขนส่งมารับถึงหน้าร้านเรานะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ขนส่งมาถึง ทุ่มกว่านะคะ ค่ำหน่อยนะคะ วันนี้จัดส่งโดยขนส่ง BI นะคะ โอ้ แล้วลูกจ้าจ้าจ้า วันนี้มีจัดส่งไป3จังหวัดนะคะ จังหวัด นครราชสีมา แล้วก็กทมนะคะ แล้วก็ อุบลราชธานีนะคะ <laughs> จ้าเอพร้อมแพม <laughs> วันนี้ขนส่งมาถึง มืดนะคะ เต็มรถเลยวันนี้ขนส่งจัดเต็มรถเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดส่งเรียบร้อยนะคะ สำหรับต่างจังหวัดนะคะ จัดส่ง รอรับถึงหน้าร้านได้เลยจ้า มีขนส่งมารับถึงหน้าร้านนะคะ วันนี้จัดส่งที่กทมนะคะ1ชุด แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ แล้วก็ นครราชสีมานะคะ ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจและใช้บริการค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ